ผมก็กราบสวัสดีสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับวันนี้เที่ยวนี้ก็ มาใส่ไม้เหมือนเดิมครับไม้เดียวก่อนลงไปแล้วก็ลงเสร็จขึ้นอาหารกลับมาครับ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมอยู่โรงงานเนี่ยกลัวเขาว่านะครับ อันนี้เราก็มาขึ้นไม้ อีกแปลงนะครับเจ้านี้ครับผม เจ้าฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ครับ 6,600ครับ อันนี้คีบสูงมากนะครับ ขับล้อหลังใหญ่ๆล้อเดียวนะครับ เข้าหลัง ไอ้หน้าไม่ได้ขับนะครับ ใส่คาน6ล้อ แรงดีนะครับแรงดีใช้ดีนะครับ คีบอย่างสูงเลยนะครับ ไม่มีค้ำยันถอยด้วยครับ <laughs> ล้อหน้าจมนะครับ ต้องค้ำยันถอยนะครับ โอ้อย่างเท่เลยครับ มีสับเกียร์ด้วย เสียงยังเล้าใจนะเสียงเล้าใจมากเลย โอ้โห โอ้ คีบอย่างสูงเลยครับ ขนาดที่ว่าเจ้าคุณลงเราอยู่บนคอนกรีตนะครับ อันนี้อยู่ข้างล่างนะครับ อย่างสูงเลยครับ ใช้ดีนะครับผม เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ อีกหน่อยตัดอ้อยก็คีบอ้อยแล้ว ทำทุกอย่าง น่าขับถอยครับถอยล้อหน้าจม คานหกล้อนะครับ นี่เป็นล้อหน้า รอบความแรง รอบฟ้า เหมือนเจ้าปีศาจเลยครับ <laughs> ก็ไปดูใกล้ๆครับ เสียงนี้ยังชอบเลยครับเล้าใจมาก คันเร่งนี้ เหยียบเสียงเล้ามาก เสียงหน้าขับนะครับ เหยียบปาดปาดเลยครับ เที่ยวนี้ เราจะปิดท้ายใส่ลองดูนะครับผม จะไม่เปิดท้ายแต่ว่าจะยื่น พอขึ้นไอ้ถึงไอ้ฝาท้ายนะครับ ขึ้น ออกฝาท้ายแล้วจะยื่นออกมาครับ เที่ยวก่อนเปิดท้ายครับ เสากระบะที่ไม่ผ่านครับ เสากระบะอ้าออกมา ตัวเสามันจะเสียศูนย์นะครับ ก็ไม่ได้ฉากเหมือนเดิมครับ อย่างชอบเลยครับ สูงมากครับ เอาขยะลงให้ด้วยนะลูกพี่ ทั้งดินทั้งกิ่งไม้นะครับ ครับ คานค้ำนะครับ มันก็เลยติดนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปแล้วกันครับผม สวัสดีครับ